ข้อ 2 โจทย์บอกว่า ทอมแก่กว่าเจอรี่ 24 ปี เพราะฉะนั้นให้ปัจจุบันเนาะ now now
Now.
เปิบ now เพราะให้เป็นเจอรี่โจทย์ต้องการเจอรี่
เจอรี่
x ทอมเท่าไหร่
X ทอม Y
ทอม y เพราะสิ่งที่ได้คือ y ลบ x เป็น
24
24 หรือ y เท่ากับ x บวก
X บวก
24 เก็บไว้ อ่ะ ต่อไป in 5 year time in 5 year time เจอรี่เท่าไหร่ครับ
เจอรี่
x
X บวก
บวก 5 ทอมล่ะ
ทอม
y บวก 5 และสิ่งที่ได้คือ ทอมเป็น 3 เท่าของ
เจอรี่
เจอรี่ แค่นี้พ้นได้ y เท่ากับ 3x บวก 3 5 15 เนาะย้าย5ไปลบเนาะ 10 เป็นสมการที่ 2 โอเคเนาะจบแล้ว เพราะฉะนั้น y เหมือนกัน x บวก 24 เท่ากับ 3x บวก 10 x เท่ากับ y เท่ากับ เพราะฉะนั้นตอบก็ว่าไป โจทย์ต้องการ x เนาะแต่หา y มาเพิ่มให้หน่อยแล้วกันนะครับ